สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้แม้นเดินทางหลายวันเป็นทริปยาว แคมปิ้งนอนในรถเก๋งคนเดียว จากเดิมที่เราเดินทางไปที่เชียงใหม่ พักที่ท่าแพหนึ่งคืน และเดินทางต่อไปที่ม่อนหมื่นหมากอำเภอแม่แจ่ม โดยที่เส้นทางไปจะผ่านอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ คืนนั้นแม้นได้เจอพี่ทางช้างเผือก สวยงามมากจริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าแม้นจะไม่ได้เจอทะเลหมอกที่นี่นะคะ ในวันต่อมาค่ะ แม้นเดินทางไปที่อำเภอแม่แตงม่อนเงาะ เพื่อไปพักที่ลานกางเต็นท์ป้าต้อย เช้าวันถัดมาค่ะ แม้ได้เจอพี่ทะเลหมอกสมใจนะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็ที่นี่บรรยากาศดีมากจริงๆ วันนี้ค่ะ แม้นเดินทางออกจากเชียงใหม่แล้วนะคะ เพื่อเดินทางต่อไปที่จังหวัดพะเยาค่ะ เพื่อไปพักที่ภูลังกา ใน Google Map ใช้ระยะเวลาขับรถประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่าค่ะ เป็นการขับรถที่ยาวนะคะ แล้วก็ผ่านอุทยานแห่งชาติหลายแห่งค่ะ บรรยากาศข้างทางสวยงามมาก แม้นขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เร่งรีบอะไร ก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ ว่าบรรยากาศแล้วก็การเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Itsmemaan นะคะ แล้วก็พบกับแมนเองค่ะ วันนี้แมนก็ยังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงแล้วนะคะ แมนก็กำลังจะเดินทางไปที่ภูลังกาจังหวัดพะเยาค่ะ วันนี้ก็จะไปพักกันที่บ้านทะเลหมอกนะคะ ก็เป็นการนอนในรถคนเดียวเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะ ว่าบรรยากาศการเดินทางจะเป็นยังไงที่พักจะเป็นยังไงค่ะ ก็จากตรงที่แมนอยู่ตอนนี้นะคะ ขับรถไปอีกประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ ใช่ค่ะทุกคนแมนคิดว่าเราน่าจะไปถึงที่นั่นประมาณหกโมงเย็นจริงๆแมนอยากไปให้ถึงเร็วกว่านั้นอะแต่ว่าการเดินทางมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนเราทั้งหมดก็ได้ แล้วก็เราอย่าเร่งรีบมากเกินไปเลยแล้วกันเราก็ดื่มด่ำบรรยากาศแล้วก็ใช้เวลานะปัจจุบันให้มันมีความสุขดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือไปก็เหมือนแบบ เออ มันจะไปถึงเย็นเกินไปหรือเปล่านะ เมื่อกี้ก็มีเรื่องตื่นเต้นเหมือนกันค่ะทุกคนคือแมนกำลังจะขับขึ้นเขาอะนะคะ แล้วก็น้ำมันก็เหลืออยู่ขับได้อีกประมาณร้อยกว่ากิโลอะค่ะ ก็ตอนแรกคิดว่าตรงไปข้างหน้ามันอาจจะมีปั๊มน้ำมันเพิ่มพอดีนั่งแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แล้วก็นั่งดูแล้วมันก็เอ๊ะเหมือนมันไม่มีปั๊มน้ำมันใกล้ๆเลย <laughs> แล้วก็ถามน้องที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็บอกว่ามันก็เขาเคยขับขึ้นไปมันไม่ค่อยมีปั๊มน้ำมันเหมือนกัน ก็คือนั่นแหละค่ะทุกคนสุดท้ายแล้วก็คือต้องยูเทิร์นกลับมานะคะ ตอนนี้แมนก็อยู่ตรงปั๊มที่เพิ่งเติมน้ำมันเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เต็มถังค่ะ พร้อมเดินทางก็เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง
A lot has changed since we last spoke. Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can't focus when you are around. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you.
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้แมนก็ถึงที่พักแล้วเนาะที่บ้านทะเลหมอกก็จากที่ทุกคนเห็นคือตอนนี้มืดหมดแล้วนะคะ <laughs> ก็ มาถึงตอนนี้ค่ำเลย แต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นอะไรค่ะตอนนี้เพราะว่าเรามาถึงช้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงแมนคงกางเต็นท์ท้ายรถแล้วก็ทำกับข้าวแล้วก็คงเดี๋ยวเข้านอนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้า ก็เดี๋ยวยังไงเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้ามาให้ชมกันนะคะ ทุกคนหลังจากที่แมนนั่งพักมาสักแป๊บหนึ่งนะก็ มีความหิวอยู่นิดๆแต่ว่า ตอนแรกแมนจะทำต้มข่าไก่ใช่ไหมแต่ตอนนี้รู้สึกว่า มันหนึ่งทุ่มแล้วว่าทุกคนมันมีความ อยากกินขนมปัง ใส่ชีสมากกว่า <laughs> ซึ่งปกติแล้วอันนั้นนะแมนจะทำเป็นมื้อเช้าใช่ปะ แต่ก็นั่นแหละทุกคนเอามากินตอนเย็นก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ วันนี้คิดว่า จะทำ ขนมปังปิ้งใส่ชีสเยอะๆแล้วก็พักผ่อน
I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head. But it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been staring at the ceiling, I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue.
นี่คือ
Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do? I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. And I know there's so much more to this life.
หลังจากที่เดินทางมาหลายๆวันนะทุกคนตอนนี้ก็คือ แมนค้นพบสิ่งหนึ่งที่แมนรู้สึกว่าแมนกลับไปเนี่ยแมนจะต้อง ใส่ใจมันมากกว่าเดิมนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพทุกคน <laughs> อยากมีแรงออกเดินทางออกไปอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบนี้แบบไปนานๆอ่ะเออ คือ <laughs> เหมือนยิ่งเราแบบออกเดินทางเราก็เจอแบบเออคุณลุงคุณป้าที่เขาแบบอายุก็เยอะแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงแล้วก็ออกไปเที่ยวกัน แล้วก็เห็นรอยยิ้มที่แบบเขามีความสุขอะเออเราก็ เราก็ประทับใจนะแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราอายุเท่านั้นแล้วอะเราก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็สามารถออกเดินทางได้แบบนั้นอยู่ แมนก็เลยคิดว่า กลับไปแมนก็คงจะ ออกกำลังกาย ให้มากกว่าเดิมหรือไม่ก็อาจจะเดินให้เยอะกว่าเดิม <laughs> วันที่แดดดีแบบนี้เราก็จะทำการ <laughs> ผึ่งผ้าห่มนะทุกคน โอ้ประตูรถก็สามารถเป็นราวตากผ้าได้ เต็มทั้งสองข้างเลยจ้า
ตอนนี้แมนก็เก็บของเสร็จแล้วนะทุกคนก็กำลังจะเดินทางต่อค่ะ ก็บรรยากาศที่นี่นะคะ แมนพักที่ บ้านทะเลหมอกนะคะ อยู่ที่ภูลังกาค่ะ บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็มีที่ที่สำหรับสามารถจอดรถนอนได้เนาะก็อาจจะต้องเช็คกับทางที่พักนิดนึงตรงช่วงระยะเวลาที่มาต้องดูคนช่วงนั้นด้วยนะคะ ว่าจอดได้หรือไม่ได้มีห้องน้ำสองจุดนะคะ ก็คือตรงด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะ ตรงที่แมนเข้าก็คือเป็นตัวด้านล่าง แล้วก็มีซิงค์มีที่ล้างจานอะไรสะดวกดีนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีแคร่นะคะ เป็นแคร่ไม้ที่สามารถเหมือนเรามากางเต็นท์ได้เนาะ แล้วก็วิวเนี่ยมองไปที่ตรงด้านล่างเลย ตอนเช้าเมื่อเช้าที่แมนตื่นมาเนี่ย ก็มีหมอกนะคะ ก็สวยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็ตอนกลางวันเนี่ย ตอนช่วงประมาณเช้าๆเนี่ย มันจะมีลมตลอดนะ ช่วงที่แมนมาอากาศก็จะเย็นหนาวเลยแหละ <laughs> เพราะว่ามันเป็นมันมีลมเย็นด้วยนะคะ ก็สบายดีค่ะ ถ้าให้พักที่นี่อีกสักคืนนึงก็น่าจะโอเคนะคะ แต่ว่าแมนมีแผนเดินทางต่อเนาะ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อละกันนะคะ ว่าแมนจะไปที่ไหนแล้วก็บรรยากาศจะเป็นยังไง
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ หากชอบสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปถัดๆไปได้ค่ะ แล้วมาติดตามกันต่อนะคะ ว่าทริปเหนือครั้งนี้แมนจะเดินทางไปที่ไหนอีกบ้าง และแมนได้พบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ